โอเคครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel JoExsalader นะครับผมก็เซิร์ฟเบต้านะครับ มันอัปเดต skin เข้ามาใหม่นะทุกคน skin นี้แม่งคือแบบเฟี้ยวนะครับผมสำหรับผมมาคิดว่าเฟี้ยวมากๆนะครับ ก็ไปดูกันดีกว่าว่ามันคือ skin อะไรนะครับผมไปดูกัน โอเคครับผมเดี๋ยวเราเลื่อนไปดูเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า skin เนี้ยมันค่อนข้างอยู่ค่อนข้างลึกนะครับ skin อยู่ไหนเฮ้ย skin อะไรอะนาคอสอ๋อนาคอสล่างอันนี้ไงนาคอสล่าง อ่าที่มันขี่ม้าเอออันนี้อันนี้มีแล้วนานแล้วนะครับผมผมเคยทำคลิปไปแล้ว อ่าแต่มันมาแต่มันมาใหม่เซิร์ฟเนี้ยผมจะอัปเดตดีไหมอืมโอเค เดี๋ยวอยู่ในคอลเลกชันด้วยก็แล้วกันโอเคเดี๋ยวมาดู อันที่ผมอยากให้ดูจริงๆดีกว่าเพราะว่า อันเนี้ยมันค่อนข้างสวยนะครับผม ว้าวเป็นไง คนที่เล่นgrakk นะครับร่างนี้โคตรเท่ ใครที่เล่นโลมมิ่งเนี่ยร่างนี้เลยผมแนะนำนะครับร่างนี้นะครับผมเป็นคนหนึ่งอะที่ผมชอบเล่นโลมมิ่งนะครับแล้วgrakk เป็นโลมมิ่งที่ป่วน สนุกมากๆนะครับผม เป็นไงร่างนี้เฟี้ยวปะ grakk ร่างนี้เหรอผมจัดเลยดีกว่ามั้ง เดี๋ยวผมจัดเลยgrakk ร่างนี้นะครับผมจัดแน่นอนนะครับจัดวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจัดให้ดูเลยนะครับเพราะว่ามันมีอยู่ในเวลพาร์ทใช่ป่ะเออเดี๋ยวกูจัดเลยมีเงินอยู่นะครับผม โอเคต่อไปครับผมต่อไปเรามาดูกันดีกว่า ว่าผมจะอัปเดตตัวไหนเข้าเป็นเซิร์ฟเบต้าบ้างนะครับผม ตัวนี้เหรอตัวนี้มันก็มีนานแล้วนะ แต่มันเพิ่งเข้าเซิร์ฟเซิร์ฟจีนนะดิมันเพิ่งเข้าเซิร์ฟจีนนะทุกคน ลาวีเอลล่างกาแล็กซี่อ่ะมันเพิ่งเข้าอ่ะเห็นปะเนี่ยเอมิลี่มันก็เพิ่งเข้ามานะครับ เห็นปะสองตัวเนี้ยมันเพิ่งเข้ามาเว้ยวันเนี้ยผมภูมิใจมากเลยที่grakkร่างนี้มันเข้ามานะครับเพราะว่าผมรอนานมากๆนะครับ โอเคตัวต่อไปนะครับทุกคนอาจจะเห็นแล้วนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างเด่นนะครับตัวนี้นะครับ ไง คิวเลนเด่นไหม เป็นตัวที่เด่นนะครับผม สีแม่งสวยนะครับตรงหน้านี้แม่งมีเส้นเลือดนะครับผม เลือดขึ้นหน้าทรงผมจัดได้ว่าสวยนะครับ เอาไงดี ตัวนี้ผมซื้อไม่ได้ด้วยไม่เป็นไรครับผมปล่อยไว้ก่อนมันอาจจะมีกล่องมาให้นะครับ ส่วนล่างนี้ ดับซี่นะครับ สวยนะแต่ละร่างที่มานะครับ สวยมากๆนะครับผมก็ใครที่เห็นคลิปนี้นะครับผมเตรียมเงินรอไว้ได้เลยนะครับ คุณเสียตังค์แน่นอนนะครับเพราะว่า skin เริ่มทำมาสวยทุกตัวแล้วนะครับ ตอนแรกอะทำมาไม่ค่อยสวยหรอกไม่ค่อยผ่านตาไม่ค่อยผ่านอะไม่ค่อยผ่านตาผมสักเท่าไหร่อะ แต่ทุกวันนี้แม่งทำมาสวยนะครับแม่งทำออกมาดูเท่มากๆนะครับ ดูอย่าง คุณลุงกิลเดอร์นะครับทำมาโคตรเท่เลย โหแม่งลงกิลเดอร์แม่งเชี่ยโคตรเท่นะครับ อยากได้ร่างเนี้ยกิลเดอร์ร่างเนี้ยหัวขาวเท่มาก ว้าว มาอีกหนึ่งตัวนะครับของอ่า ของตัวนี้เลย ยีน่านะครับ เท่อะผมเป็นคนที่ชอบอ่าผู้หญิงหัวสีขาวหรือไม่ก็ตัวละครที่หัวสีขาวนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบมากๆนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับทำมาแต่ละตัว สวยเลยล่ะไม่ค่อนข้างสวยคือสวยจริงๆเลยล่ะ โอเคหมดแล้วนะครับผมก็ อ่าคลิปนี้มีเท่านี้นะครับผมแต่ผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่าผมจะเอา grakk มายังไงนะครับ คืออ่าตรงนี้นะครับ ที่อยากให้ทุกคนได้ลองนะครับเพราะว่า grakk อ่ะมันเลเวลแรกเลยเว้ย เห็นปะ grakk มันเลเวลแรกเว้ย ส่วนเลเวลต่อไปอ่ะมันเป็นอ่าตัวนี้ ไวโอเลตนะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับผมมาสุดแล้วเว้ย คือแปดร้อย แปดร้อยเพชรเนี่ยมันได้ grakk อ่ะถือว่าคุ้มนะครับ ดีกว่าเราไปสุ่มนะครับโอเคผมจะเอา grakk นะครับ ผมอยากได้ grakk ผมซื้อเลยนะครับผม ว้าวให้ผมถึงเลเวลยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่ามาดูกันว่าซื้อเวลพาสทีหนึ่งจะคุ้มไหมได้มาหนึ่งร้อยเพชรนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเพชร อ่าประมาณนี้นะครับ ได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรแล้ว อ่าผมจะนับแค่เพชรนะครับผมจะไม่นับอย่างอื่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนคิดว่าจะมันมันจะไม่คุ้มเว้ยแต่ที่จริงอ่ะมันคุ้มมามาสองร้อยเพชรนะครับ อย่างอื่นผมไม่นับเลยผมไม่นับนะครับ แล้วก็อ่ามา เรื่อยๆครับผม เนี่ยแค่ลูกแก้วเนี้ยก็หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเพชรแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรครับผมจะไม่นับนะอย่างที่ผมบอกนะครับผมจะไม่นับนะครับ ผมจะนับแค่เพชรเท่านั้นนะครับตอนนี้ผมได้มาสองร้อยเพชรแล้ว เหลืออีกอืม เหลือเยอะอยู่อ่ะสองร้อยห้าสิบเพชรนะครับ รับมาเรื่อยๆครับผม เนี่ยแค่นี้ เปิดไปเลยครับผม เนี่ยได้มาสองร้อยห้าสิบเพชรนะครับเหมือนเราซื้อตัวนี้แค่ห้าร้อยเพชรเอง เห็นปะ แล้วเราถ้าเกิดเราทำ quest อ่ะเรามีโอกาสได้ได้อีกเว้ย เนี่ย ได้อีกเนี่ย เนี่ยอีกห้าสิบเพชรเป็นสามร้อยเพชรแล้ว นี่อีกอ่ะเห็นปะ สี่ร้อยเพชรนะครับผม มาเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยทำไปเรื่อยๆนะครับแม่งได้นะครับผมแม่งได้ชัวร์ๆนะครับคือยังไงก็ได้กำไรคืนนะครับเพราะว่า วิลเลอร์พาร์ทของประเทศจีนอ่ะมันค่อนข้างคุ้มนะครับ อ่าเนี่ยผมทำให้ดูเลย ผมเป็นเลเวลยี่สิบสี่นะครับ เห็นปะ เนี่ยเลเวลยี่สิบสี่ผมได้มาแล้ว ได้มาเกือบครึ่งแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเรารวมกับของอย่างอื่นไปด้วยอ่ะ คิดว่าคุ้มไหมล่ะ มันคุ้มนะครับ ก็โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในใน part หน้านะครับผม ไปละ